สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาซ่อมในส่วนของตัวเตารีดยี่ห้อ Philips นะครับ อาการเสียนะครับที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีน้ำรั่วนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่ามาเปิดอีกครั้งเครื่องก็เปิดไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวไงผมทำการ test เครื่องดูก่อนนะครับทำการเสียบปลั๊กนะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องเปิดไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแกะในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เพื่อหาสาเหตุอาการเสียนะครับ ทำการถอดน็อต ฐานเครื่องนะครับ น็อตด้านบนนะครับสองตัวนะครับ ทำการแกะในส่วนของตัวน็อตด้านบนนะครับ นำในส่วนของตัวจุกด้านข้างออกก่อนนะครับ นำในส่วนของตัวโครงบนออกนะครับ นำสายท่อน้ำออกก่อนนะครับ นำโครงออกนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับอะไหล่และชิ้นส่วนต่างๆข้างในเครื่องนะครับ ตัวนี้คืออิเล็กโทรวาล์วนะครับทำหน้าที่ปิดเปิดไอน้ำนะครับ จะต้องมีไฟมาเลี้ยงนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ วี เอ ซี นะครับ ถึงจะทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ หม้อต้มสายสำหรับต้มน้ำให้เกิดเป็นไอน้ำแรงดันสูงนะครับ จะต้องมีไฟมาเลี้ยง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ วี เอ ซี นะครับ หม้อต้มถึงจะทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้คือปั๊มน้ำนะครับ ทำหน้าที่สูบน้ำจากแท้งน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ หน้าที่ของปั๊มนะครับ ส่วนตัวนี้คือแผงควบคุมนะครับ คือในส่วนของตัวแผงควบคุมดักทำหน้าที่ควบคุมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเป็นการจ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้ม อิเล็กโทรวาล์วหรือว่าในส่วนของตัวปั๊มน้ำรวมทั้งตัวหน้าเตาด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้คือในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับระดับน้ำนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่เป็นวงจร ดีดสวิตช์นะครับ ก่อนทำการซ่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่วงจรคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการทำงานของเตารีดของรุ่นนี้นะครับ เมื่อมีการเสียบไฟนะครับ คือเสียบปลั๊กไฟที่บ้านนะครับ ไฟจะวิ่งมาในส่วนของตัวสายสีน้ำเงินนะครับ จะวิ่งเข้ามาที่บอร์ด power supply นะครับ ซึ่งบอร์ด power supply นะครับ จะจ้ำอยู่กับอีกไฟอีกสองเส้นนะครับ ในส่วนของตัวสายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะวิ่งมารออยู่ที่ตัวฮิตเตอร์หม้อต้มนะครับ รอการทำงานอยู่ที่ฮิตเตอร์นะครับ ส่วนสายสี ฟ้านะครับ ก็จะวิ่งมาตามสายท่อน้ำนะครับ เข้ามาในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตานะครับ รอการทำงานนะครับฮีตเตอร์จะยังไม่ร้อนนะครับ ผมไล่ในส่วนของตัว สายสีน้ำเงินจบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ในส่วนของตัวสายสีน้ำตาลนะครับ สายสีน้ำตาลที่ต่อจากไฟบ้านอีกเส้นหนึ่งนะครับ จะวิ่งเข้ามาเลี้ยงที่บอร์ด power supply นะครับ คือขานี้นะครับ จะจ้ำอยู่กับสายสีแดงนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะต่อตามสายสีแดงนะครับ มาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับ รออยู่ที่ปั๊มน้ำนะครับ รอการทำงานนะครับ ปั๊มจะยังไม่ทำงานนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะวิ่งมาที่คอยวาล์วนะครับ คือขานี้นะครับ สายสีแดงนะครับ รอการทำงานนะครับ ยังไม่ทำงานนะครับ เมื่อมีการเปิดสวิตช์เครื่องนะครับ คือปุ่มนี้นะครับ บอร์ด power supply นะครับ ที่เป็นระบบ switching ข้างในเครื่องนะครับ ก็จะทำการจ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัว ซี พี ยู และวงจรต่างๆ ภายในบอร์ดนะครับ จากนั้นก็จะต่อไฟผ่านในส่วนของตัวรีเลย์ตัวเล็กนะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับ รีเลย์ตัวเล็ก จ่ายผ่านในส่วนของตัวเส้นสีน้ำตาลนะครับ วิ่งตามสายท่อน้ำนะครับ สายท่อน้ำนี้นะครับ ผ่านเทอร์โมฟิวส์ที่หน้าเตาหนึ่งตัวนะครับ แล้วเข้าไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตานะครับ ฮีเตอร์หน้าเตาก็จะครบวงจรนะครับ ฮีเตอร์หน้าเตาก็จะร้อนนะครับ ถ้าไม่ร้อนก็คือในส่วนของตัวฮีเตอร์ขาดนะครับ ไฟ ไฟอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะจ่ายมาในส่วนของตัวสายสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้นะครับ วิ่งมาตามสายท่อน้ำนะครับ มาที่หน้าเตานะครับ เพื่อเป็นไฟ แอล อี ดี แสดงผลที่หน้าเตานะครับ ตรงนี้นะครับจะกระพริบนะครับและไฟ เอ ซี ส่วนหนึ่งก็จะจ่ายผ่านในส่วนของตัวรีเลย์รีเลย์ตัวใหญ่นะครับ คือตัวนี้นะครับ จ่ายผ่านมาในส่วนของตัวสายเส้นสีแดงนะครับ จ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หม้อต้มนะครับ หม้อต้มก็จะร้อนนะครับ เมื่อหม้อต้มร้อนเนี่ยนะครับ เอ็น ที ซี ใต้หม้อต้มนะครับ ก็คือสายเส้นเล็กๆนี่นะครับ ก็ตรวจจับแล้วว่าในส่วนของตัวหม้อต้มร้อนแล้ว ก็จะทำการสั่งจ่ายไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำก็คือในส่วนของตัวสายสีน้ำเงินนะครับ มาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะ ปั๊มน้ำก็จะทำการสูบน้ำ สูบน้ำจากแทงน้ำก็คือแทงนี้นะครับ สูบน้ำตามสายนะครับ ผ่านในส่วนของตัวปั๊มน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ หม้อต้มก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดนะครับ กลายเป็นไอน้ำนะครับ เมื่อไฟแสดงสถานะหน้าเครื่องคือไฟตรงนี้นะครับ หยุดกระพริบนะครับ เมื่อเรากดปุ่มจ่ายน้ำนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ไฟก็จะป้อนกลับมานะครับ ในส่วนของตัวสายเส้นสีดำนี้นะครับ ผ่าน อาร์ หนึ่ง ตัวก่อนเข้าตัว ซี พี ยู นะครับ เมื่อ ซี พี ยู รับรู้แล้วนะครับ ว่ามีการกดปุ่มจ่ายไอน้ำนะครับ ก็จะจ่ายไฟในส่วนของตัวเส้นสีดำนะครับ ก็คือจ่ายออกจากบอร์ดนะครับ ก็คือสายสีดำนะครับ คือเส้นนี้นะครับ แล้วก็จ่ายมาเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ครบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัววาล์วน้ำก็จะทำการเปิดนะครับ ทำให้แรงดันไอน้ำในหม้อต้มสามารถไหลผ่านในส่วนของตัววาล์วได้นะครับ ไหลไปตามในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับ ตามสายท่อน้ำมาที่ในส่วนของตัวฮิตเตอร์หน้าเตานะครับ เจอกับความร้อนที่ฮิตเตอร์หน้าเตานะครับ ก็จะเกิด เป็น ไอน้ำแรงดันสูงนะครับ หลักการทำงานคร่าวๆมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาซ่อมในส่วนของตัวอาการ เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ว่าสาเหตุที่เครื่องเปิดไม่ติด เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ จะทำการถอดในส่วนของตัวปุ่มกดออกจากวงจรนะครับ นำในส่วนของตัวปุ่มกดออกนะครับ ตัวนี้คือสวิตช์ปุ่มกดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดดูสวิตช์ปุ่มกดก่อนนะครับว่าเสียหรือเปล่านะครับ ทำไมเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ให้ทำการตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณหนึ่งนะครับ ทำการวัดในส่วนของตัวขาสวิตช์นะครับ สองขานะครับและทำการกดดูนะครับ ตัวนี้กดแล้วนะครับเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยนะครับ สวิตช์น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ ผมจะลองใช้ในส่วนของตัว ครีมจิ้งจกนะครับลอง ต่อสวิตช์ทิกสวิตช์ตรงดูนะครับ เมื่อกี้เราวัดสองขานะครับคือขานี้นะครับ ตัวนี้ติดเลยนะครับ ไฟด้านหน้าเครื่องก็ติดแล้วนะครับ หม้อต้มก็ได้ยินเสียงต้มน้ำไหมนะครับ เดี๋ยวลองปิดดูครับ อ่าตัวนี้ปิดได้นะครับ ก็แสดงว่าในส่วนของตัวสวิตช์หน้าคอนแทคของสวิตช์ไม่ดีนะครับ ก็สามารถแกะ ในส่วนของตัวสวิตช์ มาขัดหน้าคอนแทคได้นะครับ มีคลิปล็อกอยู่ด้านใต้สวิตช์หนึ่งตัวข้างบนสองตัวครับหน้า แกะมาขัดในส่วนของตัวหน้าคอนแทคนะครับ แต่ในส่วนนี้ผมจะเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยนะครับ ผมจะพาแกะเปลี่ยนในส่วนของตัว บอร์ดนะครับ ทำการถอดสายออกจากวงจรนะครับสายอิเล็กโทรวาลนะครับ สายปั๊มน้ำนะครับ ตัดในส่วนของตัวสาย cable tie ออกนะครับ ตัวนี้คือบอร์ดตัวใหม่นะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนเข้าไปแทนบอร์ดตัวเก่านะครับ ที่ตัวสวิตช์ ที่บอร์ดมันเสียนะครับ ทำการถอดในส่วนของตัว สายท่อน้ำครับ สายเซ็นเซอร์หม้อต้มครับ สายเซ็นเซอร์ตรวจสอบน้ำครับ สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาครับ สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มครับ สายไฟ เอ ซี ที่จ่ายมาที่บอร์ดครับ สายไฟ อี ซี ที่จ่ายมาที่บอร์ดอีกเส้นหนึ่งครับ สายที่จ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาครับ สายไฟที่ต่อไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มครับ ถอดออกให้หมดครับ เราจะมาดูในส่วนของตัวบอร์ดตัวใหม่และบอร์ดตัวเก่านะครับ บอร์ดตัวเก่านะครับ ตรงนี้เขาจะตัดในส่วนของตัว jumper ออกนะครับ ส่วนบอร์ดตัวใหม่นะครับ จะมี jumper มานะครับ เราก็จะทำการตัด ในส่วนของตัว jumper ออกนะครับ ให้เหมือนบอร์ดตัวเดิมนะครับ เพราะตัวนี้มันจะเกี่ยวกับ ตัวควบคุมในส่วนของตัวปั๊มน้ำครับเพราะว่าปั๊มน้ำมันเขียนไว้ว่าเบอร์หนึ่งครับ เราต้อง ตัดเหมือนบอร์ดตัวเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ ในส่วนของตัวสายบอร์ดตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับ ใส่ในส่วนของตัวสายปั๊มน้ำนะครับ ใส่ในส่วนของตัวสายอิเล็กโทรบาลนะครับ อีกเส้นครับ ใส่ในส่วนของตัวสายไฟที่มาเลี้ยงบอร์ดนะครับ สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มครับ สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตานะครับ ตัวนี้ก็ใส่ในส่วนของตัวสายไฟนะครับ ที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ ใส่ในส่วนของตัวสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาครับ ใส่สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มครับ ใส่สายแพนะครับที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาครับ ใส่สายเซ็นเซอร์น้ำครับ ใส่สายเซ็นเซอร์หม้อต้มครับ ทำการใส่สวิตช์ปุ่มกดนะครับ ทำการขันน็อตนะครับสามตัว ทำการจัดสายอีกรอบหนึ่งครับ ทำการขันน็อตนะครับ ยึดในส่วนตัวบอร์ดนะครับสองตัว ทำการรัดในส่วนตัว cable tie นะครับ รัดในส่วนตัว cable tie อีกเส้นหนึ่งนะครับ ทำการเสียบปลั๊กนะครับ เทสดูอีกรอบหนึ่งครับ ทำการเปิดสวิตช์เครื่องนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการประกอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนบอร์ดเข้าไปในวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ใส่ในส่วนของตัวสายท่อน้ำก่อนนะครับ ทำการสอดในส่วนของตัวสายท่อน้ำขึ้นด้านบนนะครับ ใส่ในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับ ใส่ในส่วนของตัวโครงบนนะครับ ทำการขันน็อตสามตัวนะครับ ทำการขันน็อตนะครับสองตัวนะครับ ทำการขันน็อต ใต้ฐานเครื่องนะครับ ใส่ในส่วนของตัวท่อยางนะครับ ใส่ในส่วนของตัวครอบพลาสติกนะครับ ใส่ในส่วนของตัวจุกปิดหม้อต้มนะครับ เราจะทำการลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำการเปิดเครื่องลองดูอีกรอบหนึ่งครับ ตัวนี้ไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องพร้อมใช้งานก่อนนะครับ ลองกดปุ่มจ่ายน้ำดูก่อนนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกดปุ่มจ่ายน้ำดูนะครับ สรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อ Philips นะครับ อาการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ตัวนี้มีสวิตช์ปิดเปิดเสียหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนยกบอร์ดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม